สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินเมื่อคืนนะครับ บอสบอยซ้อแอนได้ขึ้นเวทีด้วยกันแล้วแต่ซ้อแอนมีสองงานเมื่อคืนวิ่งสองงานงานสุดท้ายก็ไปเจอบอสบอยอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศในช่วงของ อ่าลำเรื่องเดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมไปดูบรรยากาศความสนุกของบอสบอยกับซ้อแอนบนเวทีมีหยอกล้อกันด้วยน่ารักน่ารัก
ฮะมันก็ยังซ้ำนี่ มาเถอะแม่ โอ้ยผู้ใดล่ะเอามาให้นั่น ขอเสียงคนที่แอบรักคนมีเจ้าของหน่อย อยากกอดอายจะสองนาทีได้กอดแค่นี้เพราะอายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดมายับพระน้องแค่พอถ้ากอดได้อายไปของก็มากอดน้องจะสองนาที กอดจนดอนน้องยานคนเห็นเพราะน้องมันเป็นคนมาที่หลังของพี่ ถึงมีแม่แล้วน้องก็ยังหักที่ความพักดีอยากกอดอีกสองนาทีได้กอดแค่นี้ดีใจอย่างแน่ แบ่งเวลามาหาน้องมาบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของคนน้องน้องกระทานว่านี่เป็นเธอน้องฮักกายอย่างแหงแต่น้องบอกลายังมาสามีใคร อยากกอดไอ้จากสองนาทีแต่กอด ไอ้มีเวลาบ้างไหม ถ้าได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแหงใจให้มาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดเออ แค่สองนาที มันมีลูกมีเมียแล้ว แบ่งเวลามาหาน้องมาบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของคนก็ท้องกระทานไปไม่เป็นถ้าน้องฮักอาอย่างแหงแต่น้องบอกลายังมาสามีใคร กอดอายจากสองนาทีแต่กอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม ถ้าได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแห่งใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจะสองนาทีลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจะสองนาที จ้าแม่ ขอบคุณค่ะ เงินคือหลายแท้
สมใจชมลมบยานผัวอำเภอลำปลายมาศ
ผู้ใดบ่ย่านผัว
นาห้านมานี่ผู้ใดลอยผัวมาฟังลำยกมือสูงสูงแน่
คือว่าผัวมานำ มูเจ้าเนี่ยไปใส่มาใส่เอาผัวไปน้ำได้แม่ฮักครอบครัวคือจังข่อยได้แม่ สถาบันครอบครัวต้องมาอันดับหนึ่ง มูเจ้าหูจักบ่ เขาเป็นคนฮักครอบครัวที่สุดแล้ว เอา ไปยืนยิ้มอีหยังเนอกบาดเลย
คือมักคักมักแน่แต่มักเบารุ่นน้อง
เพลงเพลง
เพ่งจะได้จังใส่ใส่อารมณ์คักแท้
เพลงมันไหล
ใส่หนาเวทีผู้ใดมักเบารุ่นน้องยกมือสูงสูงแน่
โอ๊ย
เดี๋ยว
แม่นเบิร์ดละ
บัดนี้ผัวมูเจ้าเฮ็ดจังไหนอยู่บัดนี่
ผัวข้าเจ้า
ปา ดคันเนี้ยข่อยเป็นนิสัยจังซี่ข่อยเตะการข้อเลยได้ข่อยสิบอกไง
เตะมาโหลดเตะคอยกระลบปุ๊บ ไม่ได้ยากเด้
โอ๊ย
ผู้ใดจะไปยืนในประทัวเตะปะนั่นเนาะเตะปุ๊บกระลบปุ๊บโหลดตัวเนาะ แม่นบอสันแม่
หลบขยุกมันบ่เตะข่อยคืน
นี่ที่จะมาทำแบบนี้ไม่ได้มันอายผู้คน
กี่วันแล้วไม่ได้เจอกัน
นี่ คนบุรีรัมย์ลำปลายมาศเขารอพี่จะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
มัน
เนาะ
ต้องทำแบบไหน โอ้ยจะเป็นมาหยอกไอ้คนเบิ่งขัดเนี่ยสัตว์โอ้มือสวยๆในคะแนนอรดีแน่วันนี้เป็นคอนเสิร์ตพิเศษนะครับจากคณะเจ้าภาพเพิ่นได้มาเติมเต็มความสุขหนาหานหนาเวที
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่อีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักบนเวทีของบอสบอยซ้อแอนสถาบันครอบครัวต้องมาก่อน คนอยู่ห่างไกล คนไกลกันตั้งหลายวันก็คิดถึงกันแบบนี้แหละ หอมแก้มหอมแก้ม หายความคิดถึงหายความคิดถึงบนเวทีของบอสบอย แล้วก็ซ้อแอน แฟนคลับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ แอดมินก็จะหาโมเมนต์ความน่ารักช็อตน่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นประจำแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ